อร่อยที่สุดใน3โรคตั้งแต่เคยกินมาข้าวคุกกะปิร้านหงหยกพิถีพิถันผัดจานต่อจานใช้กุ้งเนื้อตัวใหญ่ๆทอดอย่างดีนุ่มไม่แข็งอร่อยหมูหวานดีเลิศปรุงรสได้อร่อยมากๆใช้มะนาวสดมีเครื่องครบผัดไทยที่นี่ขอแนะนำให้มา พอไข่สวยงามเส้นเหนียวนุ่มพอเจเจ้าของร้านเป็นคนผัดเองใส่ความพิถีพิถันใส่ใจถ้ามาขอให้สั่งจานเดียวจะไม่พออร่อยติดใจก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องแบบโบราณราดด้วยหมูสามชั้นตุนเต้าหู้ตุนมาอย่างดีหมูสามชั้นนุ่มหอมเต้าหู้อร่อยไข่เต็มฟองอร่อยเต็มปากเต็มคำน้ำราดรสชาติด,ดีกลมกล่อมไม่หวานไม่เค็มอร่อยมาก ก็เป็นซอสปรุงรสน้ำผึ้งเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจของโอท็อป ก็คือได้ไม้ไผ่มาก็คือมาทําทูบคราวนี้ลูกน้องเนี่ยเขาอยู่บนเขาพวกกระเรียงก็เอาน้าพึ่งมาจากพึ่งป่าเราก็เลยเอาน้ําพึ่งมาทําเป็นวัตถุดิบก็คือแปรรูปเป็นสูตรซอสน้ําพึ่งป่าแทนน้าตาลเพราะว่าทางร้านของเราก็คือไม่ใส่ผงชูรสเน้นก็คือทําแบบคือให้เป็นรสชาติกลมกลม่อมแบบสูตรโบราณจริงๆเพราะว่าลูกค้าบางทีอยากเข้ามาเนี่ยได้สัมผัสรสล,ลิ้นด้วยน้ําพึ่งที่เป็นแบบใช้เป็นแบบแทนน้าตาละนะแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเข้ามาโดยมากแล รสแบบนี้เราก็เลยใช้เป็นแบบตัวนี้แทนปรุงรสหมดทำอาหารนะคะมีผัดไทยข้าวคุ้กปีก๋วยเตี๋ยวหลอดก็คือซิกเนเจอร์สอย่างราคาเริ่มต้นอยู่ที่55บาทแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผัดไทยกุ้งสดก็อยู่ที่75บาทแล้วก็ทางร้านก็จะมีเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำพึ่งโซดามะนาวแล้วก็เป็นน้ำพึ่งมะขามนะคะ น้ำพึ่งป่าหอมโซดามะนาวและน้ำพึ่งป่าหอมโซดามะขามเป็นเครื่องดื่ม2แก้วที่ภูมิใจเสนอรสชาติดีมากๆอร่อยซาหวานหอมละมุนคงคุณค่าน้ำพึ่งป่าหอมไว้คยครบเต็มแก้ววันที่ขายก็ทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดแล้วก็ถ้าสมมุติว่าติดธุระถึงจะหยุดเวลาเปิดก็อยู่ประมาณ9ก้าโมงครึ่งปิดก็บ่ายสามคะ่ะ ร้านรับซ่อนอยู่ในจุดพักรถทางไปนครปฐมจุดสังเกตคือซ้ายมือเห็นป้ายสตาร์บัค s k เคและแมคโดนัลให้ชะลอรถหล่อเลี้ยวซ้ายสังเกตป้ายสีเหลืองๆเ,เขียนว่าผัดไทยกุ้งสดข้าวคุกกะปิเลี้ยวซ้ายเข้าไปแค่50เมตรร้านหงหยกข้าวคุกกะปิอร่อยที่สุดใน3โลกอยู่ทางขวามือจอดรถฟรี ใครที่คิดถึงข้าวกะปิผัดไทยกุ้งสดก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณฝีมืออร่อยระดับตำนานใช้ซอสน้ำพึ่งป่าแทนน้ำตาลเป็นร้านที่รักษาความสะอาดถูกหลักอนามัยใช้วัตถุดิบดีบริการดีคุ้มค่าเกินราคาขอเชิญมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านหงหยกมาตามมาครับ